เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
7:10 น.รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการคุณหญิงกัลยาเผยยังยึดกำหนดการเดิมเปิดเทอม1มิถุนายนรับหากผู้ติดเชื้อยังพุ่งช่วงแรกอาจเรียนออนไลน์ไปก่อนเตรียมแผนรองรับไว้แล้ว 7:23 น.ผบ.เรือนจำกลางระยองยืนยันยังไม่พบโควิดวางกฎเข้มสูงสุดนักโทษใหม่พื้นที่สีแดงกักตัว28วันฉีดวัคซีนเจ้าหน้าที่เกือบ 100% 7:36 น.คนขับรถทัวร์หลับในพุ่งชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทางก่อนพลิกคว่ำตกร่องกลางถนนมิตรภาพโคราชผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ15รายสาหัส2ล่าสุด 7:54 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกลมแรงมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งกรุงเทพมีฝนร้อยละ20
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup